รู้สึกเกณฑ์
นู่นมันขึ้นได้กันนะ เลย
พี่น้องประชาชนได้สะท้อนคะแนนเสียงโหวตโนออกมา เราก็จะเห็นได้ว่าพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งได้มองถึงอดีตในการทำงานในรอบที่ผ่านมาของทีมบริหารก็ดีของสมาชิก สภาอบจ.ก็ดี ที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเข้าไปทำงานทั้งในด้านบริหารและงานสภา ก็ปรากฏว่าอาจจะไม่เป็นที่พึงพอใจของพี่น้องประชาชน เพราะการบริหารส่วนใหญ่ของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.นั้นมักจะเน้นไปที่การก่อสร้าง ในขณะที่งานด้านอื่น ประชาชนไม่ค่อยได้รับรู้รับทราบ ส่วนสมาชิกก็ไม่ได้ทำงานในลักษณะที่เป็นฝ่ายตรวจสอบติดตามหรือคอยทักท้วงในการนำเสนอโครงการต่างๆเพื่อการพัฒนา อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าลักษณะการลงแข่งขันกันในพื้นที่จังหวัดตรังเนื่องจากว่ามีการพยายามที่จะล็อบบี้ก็ดีข่มขู่ก็ดีอาจจะมีในบางพื้นที่ที่ไม่ให้มีคนที่สนใจอยากจะลงสมัครให้ถอนตัวไปหรือว่าไม่ลงสมัครอันนี้ก็เป็นอีก เหตุผลหนึ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนมองว่าเป็นลักษณะผูกขาดทางการเมืองและอนาคต ทีมงานของ ทางอบจ.ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นทีมที่จะครอบงำในการทำงานทั้งหมด เพราะว่าไม่มีฝ่ายค้านเลยไม่มีผู้ที่จะอยู่นอก การควบคุมการบริหารของฝ่ายบริหารโดยตรงก็เลยสะท้อนคะแนนออกมาในภาพของการโหวตโนค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งตรงนี้อยากจะฝากไปยังฝ่ายบริหารของอบจ.ที่จะเข้ามาทำงานและสมาชิกสภาอบจ.ให้ตระหนักและก็คิดถึงว่าประชาชนเขาเฝ้าจับตาดูอยู่ การทำงานของท่านที่ท่านไปกินเงินเดือนหรือรับค่าตอบแทนจากเงินภาษีของพี่น้องประชาชน อันนี้ทำงานให้คุ้มค่าหรือเปล่าและผลประโยชน์ กลับมาตกกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่มากน้อยเพียงใด ถ้าจะถือว่าได้รับการเลือกตั้งแล้วก็อยู่ไปสบายๆตลอด4 ปีอีก4 ปีก็อาศัยที่เครือข่ายเข้มแข็งก็สามารถจะได้เป็นต่อโดยไม่คำนึงถึงพี่น้องประชาชนอันนี้จะสะท้อนออกมาค่อนข้างจะเห็นได้ ก็อยากจะฝากไว้ว่าโหวตโนคราวหน้าถ้ายังมีผลงานที่ไม่เข้าตาประชาชนคะแนนอาจจะมากกว่านี้อีกด้วยซ้ำ
บัตรไม่เป็นร่องลงคะแนนว่าความรู้สึกเกณฑ์
นะ เลย กินเร็วแต่ ก็ไม่ได้เกียนจงมาให้นี่แต่เกียนนะ